สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะฮะเจ้าตัวหน้าปัดนะครับของ Innova นะครับตัว Zenix ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับ ซึ่งมันอยู่ในตัวท็อปนะฮะ ต้องบอกเลยว่าฟังก์ชันต่างๆเขาเนี่ย มาครบมาเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวหน้าปัดตัวนี้นะฮะแล้วก็สีสันเนี่ยเป็นสีที่ดูแลสบายตาเนาะนะครับเป็นแบบเรืองแสงด้วยนะแล้วก็ ตรงกลางเนี่ยเป็นแบบจอนะครับดิจิตอลด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยฟังก์ชันการเตือนต่างๆเนี่ยก็ขึ้นมาเพียบเลยไหมฮะประตูปิดไม่สนิทนะครับ แล้วก็มันเตือนให้เราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเพื่อสตาร์ทรถนะครับอ่ะเดี๋ยวปักจะปิดประตูก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยปักเปิดสวิตช์ on เอาไว้นะฮะไม่ได้สตาร์ทรถนะครับเดี๋ยวควันเหม็นไปทั่วโชว์รูมนะครับ อ่ะมาดูฟังก์ชันกันนิดหนึ่งนะฮะวิธีการตั้งค่าต่างๆเขาเนี่ยจะใช้ปุ่มตัวนี้เป็นหลักนะครับ ปุ่มด้านซ้ายของตัว multifunction ตรงพวงมาลัยตัวนี้นะครับโอเคก็คือกดเจ้าตัวด้านแหลมๆตัวนี้ลงไปนะครับ ขึ้นลงนะครับกดได้เลยนะฮะซ้ายขวาย้อนกลับนะครับเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ ห้า ปุ่ม หก ปุ่มนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม ขึ้นลง สี่ ห้า นะครับอ่ะทีนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับหน้าปัดนะครับด้านซ้ายเนี่ยจะแสดงถึงการทำงานของระบบไฮบริดนะครับมีชาร์จนะครับมี off มีชาร์จมี eco นะครับมี power นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเปลี่ยนไปไปตามการใช้งานของเรานะฮะถ้าเราเหยียบคันเร่งหนักๆไอตัวขีดตัวนี้ก็จะตีไปที่ power ถ้าเราเลียคันเร่งนะครับไปเรื่อยๆนะฮะก็อยู่ในรอบ eco นะครับถ้าเราปล่อยเบรกหรือแตะเบรกหรือปล่อยรถไหลนะครับ ก็จะอยู่ในฟังก์ชันชาร์จถ้าดับรถแบบนี้นะฮะจะอยู่ในขีด off นะครับผมทางด้านขวาก็จะเป็นเรื่องของเอ่อด้านบนก็เป็นเกณฑ์น้ำมันนะฮะ E ยังไม่เต็ม F เต็มฝาน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับลูกศรชี้ไปทางด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับด้านขวาก็เป็นเรื่องของความร้อนนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ แล้วเอ่อก็จะมีแถบเตือนต่างๆนะครับที่เป็นไฟสีแดงสีส้มขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สวิตช์ on ไว้เนาะไม่ได้สตาร์ทรถไว้นะก็จะมีแถบขึ้นแบบนี้กันบ้างนะครับ อ่ะมาดูจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางนี้ดีกว่านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนของตัวความเร็วนะฮะกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เรื่องของเวลานะครับระบบล็อกความเร็วต่างๆนะครับแล้วก็มีระบบไฟหรี่นะฮะ ซึ่งการตั้งค่าต่างๆของจอ เอ็ม ไอ ดี ก็คือจอเล็กๆเห็นไหมฮะที่เป็นตัวกระพริบตัวนั้นนะครับสามารถตั้งค่าได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยรถเนี่ยยังขึ้นว่าไม่พร้อมขับขี่นะฮะ ใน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 มือถือเนี่ยอาจจะอาจจะภาพไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแสงมันค่อนข้างจะสว่างนะครับตัวอักษร อ่ะทีนี้เรามากดย้อนกลับกันก่อนครับ ตรงนี้ปุ๊บกดย้อนกลับ จะมาอยู่ในส่วนของตัวเห็นคุณลูกค้าคุณผู้ชมเห็นแถบด้านล่างไหมครับ ปรากฏเลือดอยู่ไหมฮะที่มีใบไม้เห็นไหมฮะใบไม้รูปรถนะครับรูปรถที่เป็นรูปตกใจ ไม่ใช่ตกใจสิ รูปตัว ไอ นะครับแล้วก็รูปเฟืองนะฮะแล้วรูปสามเหลี่ยมเห็นไหม อ่าตัวนี้นะฮะ มาดูใบไม้กันก่อนนะฮะใบไม้ตัวนี้ก็จะแสดงถึงระบบ Eco กับอัตราค่าเฉลี่ยในการวิ่งต่างๆนะครับแล้วก็น้ำมันในถังของเรานะครับใช้ได้อีกเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแถบหน้าแรกที่เป็นรูปใบไม้นะครับแถบอันที่สองนะครับอันนี้เป็นระบบระบบ แอล ที เอ หรือหรือว่าระบบเตือนออกนอกเลนนะครับซึ่งถ้าเจอเส้นถนนเนี่ยเส้นตัวสีขาวนะครับจะเป็นสีทึบนะครับผม อ่าถัดไปนะครับ ถัดไปที่เป็นรูปรถตัว ไอ นะฮะตัวนี้จะมีฟังก์ชันเห็นไหมมีสามจุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอัตราค่าเฉลี่ยหลังจากที่เราสตาร์ทนะครับกดลงมานะครับที่ตัวลูกศรตัวนี้นะกดลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแถบฟังก์ชันระบบไฮบริดนะฮะที่มีระบบมีถามีเอ่อเขาเรียกว่าล้อนะฮะเครื่องยนต์แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ซึ่งถ้าเราขับรถอยู่เนี่ยตัวนี้จะมีลูกศรชี้ด้วยนะครับว่า อะไรทำงานอยู่นะครับอันที่สามนะครับนี่คือระบบเตือนลมยางนะครับว่าลมยางเนี่ย เป็นที่เท่าไหร่นะครับซึ่ง ค่ามาตรฐานเนี่ยจะอยู่ได้ดูจากที่เสาประตูนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเรามีการสลับยางนะครับหรือว่ามีการรั่วของยางเนี่ยตัวนี้จะเตือนเลยนะครับ ถัดไปนะครับกดขวาคือกดปุ่มนี้นะฮะกดขวานะครับปุ๊บจะเปลี่ยนไปที่ตัวแถบเฟืองได้ไหมฮะจาก ตัวรถที่เป็นตัว ไอ นะฮะเป็นตัวเฟืองแล้วนะครับ ในหน้าเฟืองเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันเยอะเลยนะครับบอกเลยว่าเพียบนะฮะ ซึ่งอันแรกเลยก็คือตั้งค่านาฬิกาก่อนนะฮะกดโอเคค้างไว้นะครับปุ๊บมันจะเข้าไปตัวนี้จะมี สิบสอง เอช เห็นไหมก็คือเป็นแบบ เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับหรือว่ากดลงตัวนี้จะเป็นแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้นะครับตัวนี้เปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนได้เลยฮะแล้วกดโอเคในการตั้งค่า โอเคถัดไปนะครับกดย้อนกลับก่อนนะ เป็น แอล ดี เอ นะครับตัวนี้ก็เตือนออกนอกเลนนั่นเองนะครับกดโอเคไปนะครับปุ๊บตัวนี้สามารถที่จะสั่งเปิดหรือปิดได้นะครับแต่ถ้ากดโอเคค้างไว้ปุ๊บเนี่ยจะเข้ามาตั้งค่าเลยว่าจะมีให้เตือนพวงมาลัยสั่นไหม นะครับเวลาในการเตือน ช้าและเร็วแค่ไหนมีสองระดับแล้วก็แนะนำคนขับขี่คือถ้าขับรถไปนานเนี่ยจะมีการเตือนว่าให้ให้คนขับเนี่ย เออแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อเขาเรียกว่าเตือนให้คนขับเนี่ยเบรกนะฮะโอเคพักดูผิดนะครับคิดว่าเตือนให้คนขับเนี่ยพักผ่อนนะฮะจะมีฟังก์ชันที่เตือนคนขับพักผ่อนด้วยนะครับผมโอเคครับอันนี้คือในระบบ แอล ดี เอ หรือว่าเตือนออกนอกเลนนะครับ ถัดมา บี เอส เอ็ม นะฮะ บี เอส เอ็ม ก็คือระบบเตือนมุมอับนั่นเองก็คืออยู่ที่มุมกระจกตัวนี้นะครับนี่กระจกตัวนี้นะครับที่เป็นรูปรถตัวนี้ก็ จะสามารถที่จะตั้งเวลาได้นะครับแล้วก็ความสว่างของตัว บี เอส เอ็ม ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดหรือปิด ได้นะครับซึ่ง บี เอส เอ็ม เนี่ยจะพ่วงกับระบบ อาร์ ซี ที เอ ด้วยนะครับผมอ่านะครับตัวนี้นะครับผม ระบบ Pre-Crash Safety นะครับระบบ Pre-Crash Safety เนี่ยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าระบบเตือนก่อนการชนนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ ตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้เตือนเตือนเร็วเตือนเตือนไม่เร็วแค่ไหนนะครับผมถัดมาก็คือเรื่องของระบบเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ส่งตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ อ่าตัวนี้นะฮะ นี่นะครับแล้วก็จะมีเสียงเตือนด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนนะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไปนะครับ ระบบ อาร์ ซี ที เอ นะก็คือระบบเตือนมุมอับนะครับ ที่เป็นการถอยนั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะตั้งเปิดหรือปิดได้นะ แล้วก็มีส่วนตัวเสียงนะครับ ที่ช่วยในการเตือนด้วยนะครับผม อ่า ตัวถัดไปนะคือระบบ Dynamic Radar Cruise Control หรือว่า ดี อาร์ ซี ซี นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเตือนนะครับ ในส่วนของตัวตั้งค่าความเร็วนะฮะ ตั้งค่าความเร็ว กดบวกกดค้างนะครับ ต่างๆ ตัวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันฮะ ให้เป็นค่าโรงงานไปเลย แล้วก็อันนี้ก็จะลดความเร็วขณะเข้าโค้งให้ด้วยนะ โหเจ๋งมากๆเลยนะฮะ ถัดไปนะครับ ไฟ Ambient Light หรือว่าไฟที่เพดานนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งเปิดหรือปิดได้นะฮะ นี่นะฮะ เจ๋งมากๆเลยนะครับ โอเค เมื่อกี้ off อยู่นะ แล้วก็ตั้ง on ไว้นะฮะ แล้วก็ให้มันสว่างเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะ นี่ครับ โอเค ถัดไปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่มันลงลึกไปอีกนะครับ คือการตั้งงาน การตั้งค่ารถยนต์นะครับผม โอเค กดค้างครับ กดโอเคค้างไว้ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะมีหลายอันเลยนะฮะ ตัวนี้ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดหรือปิดการใช้งานมันก็ได้นะฮะ จากตัวนี้นะครับ หรือว่ากดที่ปุ่มที่มีทางทางขวาก็ได้นะครับ มีเสียงเตือนด้วยนะฮะ ถัดไปการตั้งค่าแรงดันนะครับของเจ้าตัวลมยางนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ในฟังก์ชันนี้เหมือนกันนะ เวลาเรามีการสลับยางเห็นไหมฮะ มีการสลับตำแหน่งของยางนะครับ การตั้งค่าแรงแรงดันของลมยางนะครับผม โอเค เตือนที่นั่งด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้แล้วกันเนาะ การตั้งค่าของฉันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะ โอเค มีแค่นี้นะครับ หน้าปัดจะบอกว่าเข็มไมล์นะฮะ ที่เป็นเข็มวัดรอบความเร็วเนี่ย สามารถที่จะเป็นจอดิจิตอลได้นะครับ โดยการตั้งค่าจากตัวนี้นั่นเองนะฮะ อ่ะ ไปดูกันยังไงนะ กดโอเคค้างไว้นะที่การตั้งค่าที่เป็นรูปเข็มไมล์ ภาษาตัวนี้นะครับ เป็นภาษาไทยเนาะ เปลี่ยนภาษากับภาษาอังกฤษก็ได้ หรือภาษาอื่นก็ได้ หน่วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีกิโลเมตรต่อลิตรกับลิตรต่อหนึ่งร้อยกิโลก็แนะนำให้เป็นกิโลเมตรต่อลิตรแล้วกันนะครับ พอเราชินกันแบบนี้เนาะ รูปแบบมาตรวัดเนี่ยครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้เนี่ย เรากดเลื่อนลงมาแล้วเปลี่ยนปุ๊บ เห็นไหมฮะ จะเป็นแบบโชว์แบบตัวเลขแล้วนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบเป็นแบบเข็มไมล์ก็กลับไปนะครับ แล้วก็ไปเลื่อนแบบนี้ อ่า ง่ายๆแค่นี้เองนะฮะ โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับ นี่ครับ การตั้งค่าหน้าปัดง่ายๆ แค่นี้เองนะครับผม แล้วก็ส่วนตัว โอ ดี โอ คือตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของตัว เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อ เปลี่ยนแท็บ trip A trip B ได้จากตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะ กดปุ๊บเป็น trip A กดตรงนี้ trip B ฮะ ต้องการรีเซ็ตกดค้างไว้นะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ มีสามารถที่จะตั้งค่าความสว่างของไฟหน้าปัดได้นะครับ นี่ฮะ ก็จะหลีลงหลีลงนะครับ โอเคครับ ก็มารีวิวสั้นๆนะครับ เจ้าตัวเข็มหน้าปัดเจ้าตัว Innova รุ่นนี้นะครับ วันนี้ก็ขาดเหลืออะไรหรือว่าติดมีอะไรสงสัยสอบถามปักไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ